สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ในวันนี้จะมาตัดทุเรียนนะครับ นี่เป็นทุเรียนชะนีครับ ชะนีไข่สมัยแต่ก่อนนะครับเปลือกบาง ครับจะมาดูวิธีการตัดและวิธีการเอาลงจากต้นนะครับ นี่ก็คืออ่าเรามาตัดคนเดียว นะครับ อันนี้ก็ตัด ไปบางส่วนแล้วเหลือส่วนนี้ก็จะมาทำการเก็บ ครับเก็บก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ครับที่ปลายกิ่งครับ นี่ก็คือ ถ้าเราตัดคนเดียวเนี่ยนี่พื้นที่ก็น่าที่จะสูงนะครับ นะครับ ค่อนข้างที่จะสูง งั้นเวลาเราตัดทุเรียนเนี่ยอ่ะนี่นี่ลูกที่เราตัดออกมานะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเชือกไนล่อนนะครับผม เชือกไนล่อนนะครับ เทคนิคการตัดคนเดียวนะครับแล้วลงคนเดียวโดยทุเรียนไม่ช้ำเนี่ยเชือกไนล่อนนะครับปลายครับผมต้องเป็นปมอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นปมเสร็จนะครับก็ นะครับสอดเชือก โดยให้ปม ปมเนี่ยอยู่บนนะครับอันนี้เชือกเส้นยาวนะครับนี่ แล้วให้ปม อยู่บนเชือกนะครับ เวลาเราคล้องเนี่ยคล้องให้อยู่ต่ำกว่า ปิงนี้นะครับอันนี้ก็คือนี่เราตัดข้างบนนี้จะเป็นขั้วที่ต่อไปมันจะหลุดตรงนี้นะครับให้ต่ำกว่าเพราะตรงนี้มันจะใหญ่เวลาเราดึงขึ้นมามันจะจะไม่ติดนะครับ นะครับ ปึ๊บนี่นะครับผม ลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือให้ปมเชือก อยู่ด้านบนนะครับเนี่ย ทีนี้มันก็จะไม่หลุดนะครับ เราก็หย่อนลงไปนะครับ อู้ขออย่า นะครับเราก็หย่อน นะครับหย่อนลงไปเลยนะครับ โดยใช้เชือกไนล่อนเส้นเดียวนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีคนรับทุเรียนข้างล่าง แล้วตัดแบบไม่ไม่เยอะอะไรมากมายนะครับเนี่ย เราเราปล่อยลงไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ก็ เกินสิบสองเมตรนะครับเกือบสิบห้าเมตรแล้วนะครับตัวนี้ความสูง มันลงถึงพื้นปุ๊บเราวางแล้วเราก็สะบัด นะครับสะบัดเชือกแล้วก็เสร็จทุเรียนก็ไม่ช้ำนะครับ นะครับเราก็เชือกขึ้นมา จะให้ดูปลายเชือกอีกรอบหนึ่งนะครับพวกนี้เล็กๆเล็กใหญ่ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเชือกเราใช้ก็ต้องเป็นเชือกเส้นใหญ่นิดนึงนะครับมันจะทำให้เราไม่เจ็บมือ ถ้าเชือกเส้นเล็กเนี่ยมันก็จะทำให้เราเจ็บมือ นะครับสำคัญก็คือนะครับ ผูกปมนะครับไว้ที่ปลาย ครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูอีกสักลูกหนึ่งนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะครับสำหรับบางลูกที่เราตัดไม่ถึงเราก็จะใช้วิธีการดึงลูกออกมา ขั้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับเวลาเราผูกเราก็ผูกบริเวณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวปุ๊บ อาจจะ นิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่บนยอดคนเดียว <laughs> ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับอ่านี่แต่ผมนั่งอยู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับ พื้นที่ที่มีกิ่งค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เซฟตัวเองแล้วนะครับผมอ่าอันนี้เราก็รัดให้แน่นอย่างนี้เลยนะครับปมเนี่ยรัดให้แน่นแล้วก็ดึง นะครับรัดให้แน่นแล้วดึงใช้เชือก ไนล่อนตัวนี้ครับ อืม ปึ๊บเดี๋ยวให้ดูดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาเนี่ยลักษณะมันก็จะติดแบบ ปมแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะครับผม ปล่อยลงไป อ่า นี่เลยนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งย้ายไปทับกัน ปึ๊บอ่านะครับพอถึงพื้นแล้วนะครับเราหย่อนเชือกลงไปนะครับแล้วก็สะบัดแมว <laughs> นะครับเรียบร้อยนะครับทุเรียนลูกใหญ่อย่างเช่นหมอนทองลูกละสี่ห้ากิโล ใช้ได้ครับแต่ว่าเชือกจะต้องใหญ่ไม่เช่นนั้นจะเจ็บมือนะครับผมส่วนขั้วส่วนใหญ่ก็จะขั้วหรือว่าปิงมันจะใหญ่อยู่แล้วนะครับมันก็สามารถรับน้ำหนักได้นะครับส่วนลูกเล็กๆเนี่ย ง่ายนิดเดียวนะครับคือถ้าลูกใหญ่เราต้องใช้เชือกใหญ่เช่นกันนะครับผม นี่ก็ยังเหลืออีกหลายลูกนะครับเดี๋ยวจะทำการตัดหมดเลยวันนี้ชะนีเนี่ยครบร้อยร้อยวันร้อยกว่าวันแล้วครับก็จะทำการตัดแล้วครับผม โอเควันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ก็พามาดูวิธีการลงทุเรียนแบบคนเดียวง่ายๆ ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ